จังหวัดจันทบุรีได้เปิดสนามเพื่อเก็บคะแนนการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยรายการออฟโรดโทฟี่ สองพันสิบสาม สนามที่ สาม ค่ะ เช้านี้ที่สนามวัดโพธิ์ทอง อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีได้มีกำหนดการจัดการแข่งขันเก็บคะแนนการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยรายการออฟโรดโทฟี่ สองพันสิบสาม โดยมีนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันซึ่งการจัดการแข่งขันรายการออฟโรดโทฟี่ สองพันสิบสาม ในครั้งนี้ได้จัดขึ้นเป็นสนามที่ สาม แล้วโดยเป็นสนามเก็บคะแนนเพื่อหาผู้ที่สามารถทำสถิติเวลาได้ดีที่สุดเข้าชิงถ้วยพระราชทานของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศซึ่งการแข่งขันได้แบ่งเป็นรุ่นต่างๆเช่นรุ่นปีกนกรุ่นคานแข็งรุ่น Open B และรุ่น Open A โดยในวันนี้ได้มีประชาชนทั้งชาวจังหวัดจันทบุรีและประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดได้ให้ความสนใจในการเข้าร่วมรับชมการแข่งขันและเชียร์ให้กำลังใจกับผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันกันอย่างคับคั่งอีกด้วยค่ะ